เบริษัทเดพิเศษเกิดจากการรวมตัวกันของ3าครอบครัวเด็พิเศษในจังหวัดพังงาด้วยว่าเด็กพิเศษไม่สามารถที่จะไปทํางานหรืออยู่หรือใช้ชีวิตในสังคมทั่วไปได้เราจึงตั้งใจสร้างสังคมที่เป็นมิตร ปลอดภัยและส่งเสริมการเรีนยนรู้ภายใต้ชื่อ e เอวาติสคอมมูนิตี้เอวาลมหายใจออทิสติกเด็กพิเศษเอวาติสลมหายใจของพิเศษ Community, เอเวอเรตตี้คอมมูนิตี้เราดูแลรักษาเด็กในระบบธรรมชาติบำบัดและสอนให้เด็กรู้แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเบื้องพระชนบาทของพ่อหลวงรอนกาให้พวกเขาได้ดำเนินชีวิตอยู่ต่อไปในวันที่พ่อแม่ไม่อยู่ ุกการสนับสนุนของท่านสามารถช่วยต่อลมหายใจของเด็กพิเศษได้ค่ะ